ตอนที่หนึ่ง เจ้าสำนักหมื่นกระบี่เซียวอังเทียน พวกเจ้าคือใคร ทำไมถึงทำลายสำนักหมื่นกระบี่ของข้า เซียวซือกับอูหยวนศิษย์ภายนอก ศิษย์น้องอูวันนี้เก็บเกี่ยวเป็นอย่างไรบ้าง ก็ได้แค่พันตำลึงทองไม่รู้ว่าศิษย์พี่เซียวเป็นอย่างไรบ้าง หมื่นตำลึงทองเท่านั้นแต่ถ้านับรวมกับที่ได้นอนกับบุตรสาวของผู้ว่าการก็ถือว่าไม่เสียเที่ยว ศิษย์พี่เซียวเราคนฝึกเซียนจะทำเรื่องน่าละอายแบบนี้ได้อย่างไร อย่าทำตัวเป็นคนดีเลยพวกเราเป็นแค่ศิษย์ภายนอกชาตินี้ไม่มีทางได้เป็นเซียนสิ่งที่ข้าต้องการไม่เคยเป็นสิ่งเหล่านี้ ทำไมวันนี้ไม่มีคนมาเฝ้าประตูภูเขา <laughs> แน่ละคนเฝ้าประตูต้องขี้เกียจแน่ๆข้าต้องรีบรายงานให้ผู้เฒ่าผู้รักษากฎทราบ บางทีอาจได้รางวัลก็ได้ ดวงจันทร์เป็นสีโลหิตหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้น ศิษย์พี่เกิดอะไรขึ้นสสำนักเจ้าสำนักตายแล้วทุกคนตายหมดแล้ว นั่นที่นั่น เป็นไปได้ยังไงสำนักหมื่นกระบี่ถูกกวาดล้างแล้ว เลือดยังไม่แห้งศัตรูต้องอยู่ใกล้ๆนี่แน่ ต้องระวังศัตรู ศิษย์พี่ศิษย์พี่เซียวเป็นไปได้ยังไงตอนไหนกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่ ใคร ข้ายังตายไม่ได้ ข้ายังไม่ได้กลายเป็นเซียนเลย เกิดอะไรขึ้น เราตายแล้วเหรอ นี่นี่มันไม่ใช่การทดสอบเลื่อนขั้นเมื่อสิบปีก่อนหรือ หยางสงศิษย์ภายนอกของสำนักหมื่นกระบี่ เจ้าจะสู้หรือไม่อย่ามัวเสียเวลา ตอนนั้นข้าพ่ายแพ้ให้กับหยางสงในรอบแรกทำลายความหวังในการเลื่อนขั้นเป็นศิษย์ภายในของข้า ฮ่าฮ่า ดูเหมือนฟ้าดินไม่ทอดทิ้งข้า ส่งข้าย้อนกลับมายังอดีตถึงสิบปี ครั้งนี้ข้าจะไม่ทิ้งความเสียใจไว้เบื้องหลังเด็ดขาด ข้าได้กลับมาจริงๆ แค่ขยะที่มีเพียงรากวิญญาณสายเดียวโชคข้าช่างดีจริงๆ กระบวนท่าดาบพื้นฐานขับไล่สิ่งชั่วร้าย กระบวนท่าดาบพื้นฐานขับไล่สิ่งชั่วร้าย ฮึ อะไร เป็นไปไม่ได้ ยังดีที่พลังยุทธก่อนตายยังอยู่กระบวนท่าดาบขับไล่สิ่งชั่วร้ายแข็งแกร่งพอสมควรแต่ขาดการเปลี่ยนแปลงถ้าใช้กระบวนท่าดาบเทพวิญญาณก็ชนะได้แต่ตอนนี้ตัวข้ายังไม่ได้เรียน สี่หยวนนั่วผู้ดูแลศิษย์ภายนอกสำนักหมื่นกระบี่ ผู้ดูแลศิษย์ภายนอก เรื่องเกิดใหม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาก่อนจะเข้าใจชัดเจนอย่าเพิ่งทำให้คนอื่นรู้ เจ้าขยะนี่ อูหยวนเกรงว่าจะต้านทานไม่ไหวเขาอาจถึงชีวิต การฝึกฝนนั้นเต็มไปด้วยการทดสอบชีวิตและความตายหากไม่มีความสามารถที่จะเอาตัวรอดจากความตายได้ควรรีบลงจากเขาเสีย ก็จริงขอรับแต่หยางสงเป็นหลานของผู้ดูแลการเข้าเป็นศิษย์ภายในด้วยการสังหารผู้อื่นคงไม่ดีนัก ฮึ เจ้าดูการทดสอบไปเงียบๆก็พอแล้วที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าควรมาคำพูดแบบนี้ข้าได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน <laughs> อูหยวนเจ้าขยะฮ่า จงกลายเป็นบันไดขั้นแรกของข้าซะ ท่านแม่ ฮะ ผู้ชนะคือผู้ชนะคืออูหยวนสุดยอด แข็งแกร่งมาก เจ้ามาจากที่ไหนกัน เหลือเชื่อเลย นี่คือเสียงโห่ร้องยินดีที่มอบให้ข้า ความรู้สึกที่ถูกจับตามองทั้งน่ารังเกียจและน่ายินดีในเวลาเดียวกัน ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นภาพที่คนที่ล้มเหลวไม่สามารถมองเห็นได้ ข้าจะไม่เป็นเหมือนมดที่เงยหน้ามองผู้อื่นอีกต่อไปข้าต้องการ ก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ตอนที่สามถึงสี่ ศิษย์พี่อูยินดีด้วยเข้าสู่สำนักในแล้วอีกไม่นานก็จะได้เป็นเซียน ศิษย์พี่อูต่อไปนี้ต้องช่วยดูแลข้าด้วยนะ ศิษย์พี่อูมีอะไรสั่งได้เลยการประลองรอบที่สองยังไม่เริ่มพวกเจ้านี่ชมกันเร็วไปหน่อยนะ เมื่อก่อนที่เยาะเย้ยถากถางข้าก็ไม่ใช่พวกเจ้านี่หรือ นั่นคือหอเก็บคัมภีร์ ชาติที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าคนชั่วใช้เล่ห์กลเอาชนะข้าเจ้าอยากจะเป็นศิษย์ภายในให้ได้เลยงั้นหรือ เจ้ารีบออกไปบอกผู้ดูแลศิษย์ภายนอกว่าเจ้าใช้วิธีไม่ถูกต้องเอาชนะพี่จาง สละสิทธิ์ด้วยตัวเองซะ ไปยู่จริงศิษย์ภายนอกของสำนักหมื่นกระบี่ ข้าไม่ได้ใช้เล่ห์กลศิษย์พี่คนนี้ใช้กระบวนท่าดาบขับไล่สิ่งชั่วร้ายอย่างรุนแรงเกินไปไม่สามารถหยุดการออกท่าได้ ข้าแค่ล้มลงกับพื้นเขาก็ล้มออกนอกสนามเอง ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้เลิกเล่นเล่ห์เหลี่ยมการประลองไม่ใช่แค่เรื่องของพละกำลังแพ้ก็คือแพ้ ตอนนี้เจ้ากำลังเห่าเหมือนหมาไร้เจ้าของอย่างมีสภาพของศิษย์สำนักเซียนอยู่หรือเปล่า จะให้ข้ารายงานสิ่งที่พวกเจ้าทำให้ผู้ดูแลรู้หรือไม่ไม่รักษากฎของสำนักต่อสู้กันเองทุกคนจะต้องถูกขับไล่ออกจากสำนัก อู่หยวนอย่าคิดว่าพอเมื่อวานเจ้าดังแล้วเจ้าจะเป็นใหญ่ได้ บ้าเอ๋ย เจ้าเป็นอะไรไหม เสียงระฆังของการประลองรอบที่สองต้องรีบไปแล้ว การประลองรอบต่อไปข้าจะดูว่าเจ้ายังหัวเราะออกอีกไหม เมื่อครู่ข้าได้อธิบายกฎไปแล้ว ตอนนี้ข้าขอประกาศการทดสอบเข้าร่วมสำนักหมื่นกระบี่รอบที่สองเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ พวกเรามาไม่ทัน สรุปมันคือการทดสอบอะไรกัน ข้าเข้ารอบนี้ได้เพราะโชคที่แท้โชคดีนั้นไม่ได้ยาวนานเลย ข้ายังคิดว่าจะได้เชิดชูวงตระกูลซะอีก ร้องไห้มีประโยชน์หรือ เจอปัญหาแล้วไม่รู้จักหาวิธีแก้ไขเจ้าต้องแก้นิสัยนี้นะ กฎอยู่นี่ ในเมื่อมีประกาศแล้วทำไมยังต้องให้ผู้ดูแลแจ้งโดยเฉพาะอีก พวกเจ้ายังจะทดสอบกันหรือไม่ อึดอัดยืดยาดคุยจีบกันหรือไง หนึ่ง ในป่าหมอกมีหยกทิ้งไว้แบบสุ่ม ยี่สิบ ชิ้น สอง หลังจาก สิบสอง ชั่วยามผู้ที่มีหยกจะผ่านการทดสอบ สาม ในระหว่างการทดสอบห้ามทำลายชีวิตผู้อื่น ผู้ที่ละเมิดจะถูกตัดสิทธิ์ในการสอบ สี่ ห้ามออกจากป่าหมอกก่อนสิ้นสุดการทดสอบ ผู้ที่ละเมิดจะถือว่าสละสิทธิ์การสอบโดยทันที มีคนทดสอบมากกว่า สองร้อย แต่กลับมีหยกเพียง ยี่สิบ ชิ้น ระวัง เอ๋ ศิษย์พี่อูยินดีด้วยเข้าสู่สำนักในแล้ว อีกไม่นานก็คงจะได้เป็นเซียน ศิษย์พี่อูตอนนี้ไปช่วยดูแลข้าด้วยนะ ศิษย์พี่อูมีอะไรสั่งได้เลย การประลองรอบที่สองยังไม่ทันเริ่ม พวกเจ้านี่ชมกันเร็วเกินไปหน่อยนะ เมื่อก่อนที่เยาะเย้ยถักถางข้าก็ไม่ใช่พวกเจ้านี่หรือ นั่นคือหอเก็บคัมภีร์ ชาติที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าคนชั่วใช้เล่ห์กลเอาชนะข้า เจ้าอยากจะเป็นศิษย์ภายในให้ได้เลยงั้นหรือ เจ้ารีบไปบอกผู้ดูแลศิษย์ภายนอกว่าเจ้าใช้วิธีไม่ถูกต้องเอาชนะพี่จาง สละสิทธิ์ด้วยตัวเองซะ ใคร ศิษย์พี่หวัง พวกเราเพิ่งเข้ามายังไม่มีหยก หายไปหนึ่งคนก็ลดคู่แข่งไปหนึ่งคน ป่านี้กว้างขนาดนี้ ถ้าพวกเจ้าหาหยกเจอและซ่อนมันไว้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ศิษย์พี่หวังเพิ่งผ่านระดับสร้างรากฐานมา พวกเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ หยุดต่อต้านเถอะ พวกนี้จะปล่อยตัวเจ้า ค่ะ เข้าใจแล้ว ศิษย์พี่อู๋คงไม่สามารถเอาชนะสามคนได้ในคราวเดียว เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง เมื่อกี้พวกเขาทำเป็นขู่แต่จริงๆแล้วในใจก็กลัวไม่เบา ตอนเดินมาศิษย์พี่หวังลื่นล้มทำให้คนข้างๆล้มไปด้วย แบบนั้นเองเหรอ สามคนนี้ประมาทเกินไปแต่ถ้าข้าไม่มีพลังระดับตื่นรู้ขั้นต้นจากชาติก่อนก็คงไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ง่ายๆ ขอให้อย่าได้เจอเขาที่เถอะ ถ้าได้เป็นศิษย์ภายในและได้สิ่งนั้นข้าก็จะสามารถ อูหยวนหาอีกหนึ่งชิ้นความสำเร็จก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม ฉินหัวศิษย์ภายนอกของสำนักหมื่นกระบี่ ส่งมันมาข้ารู้ว่าเจ้ามีอยู่หนึ่งชิ้นข้าขอร้องข้าเริ่มฝึกตั้งแต่อายุหกขวบตื่นเช้าทุกวันไม่ข้าเคยขี้เกียจเพียงเพื่อจะสร้างชื่อเสียงให้กับตระกูล ศิษย์พี่ฉินขอท่านเมตตาปล่อยข้าไปเถอะท่านจะก็ได้หยกไปแล้วไม่ใช่หรือ ส่งมาดีๆเถอะถึงจะต้องเลือกศิษย์ภายในยี่สิบคน แต่ถ้าพรสวรรค์แย่เกินไปสำนักหมื่นกระบี่ก็จะเสียหน้า เจ้าไม่เข้าใจหลักการดีกว่าขาดแต่ไม่เอาไม่ดีหรือ อย่าหนีจะดีกว่าคนที่นอนอยู่บนพื้นนั่นไม่เชื่อฟังเจ้าควรฉลาดหน่อย แม้จะมีพลังสูงแต่ก็ไม่จำเป็นต้องรังแกคนแบบนี้สาวงามคิดจะเล่นเป็นผู้กล้าเหรอ หืม ฮึน่าสนใจ ใช้ของปลอมมาหลอกข้าน่าสนใจจริงๆ ต่อไปอย่าอวดดีแบบนี้อีกไม่งั้นจะถูกกรรมตามสนองงั้นเหรอ ตอนที่ห้าถึงหก ป่านี้กว้างขนาดนี้หยกก็เล็กมากหายากเกินไปแล้ว ไม่ใช่หยกที่หายากแต่เป็นคนที่เจอหยกแล้วซ่อนตัวต่างหาก การทดสอบรอบนี้ทดสอบความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์ และความมุ่งมั่นที่จะชนะ กลางคืน เขาสามารถฉีกตาข่ายที่ข้าทำจากใยไหมได้แสดงว่าถึงขั้นรู้แจ้งแล้วอายุแค่นี้ก็ถึงขั้นรู้แจ้งเป็นไปได้ยังไง ตอนที่วิ่งเมื่อกี้หยกก็หายไปด้วยทำงานเปล่าประโยชน์จริงๆหืม ก่อนบ่ายพรุ่งนี้เราต้องหาทางหาหยกมาอีกหนึ่งชิ้นทุกอย่างก็จะเรียบร้อย หวังว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างจะราบรื่นนะ อูหยวนถ้าเจ้าไม่กินก็มอบให้ข้าเถอะผู้หญิงนั่นข้าจะทำให้เจ้ารู้ถึงผลของการเล่นตลกกับข้า อืม เอ๋เขาตื่นเหรอ กะเกิดอะไรขึ้น กรี๊ด เดี๋ยวก่อนคืนหยกมาซะ ฮะหยกอะไรกันอย่าทำเป็นเล่นลิ้นอูหยวนอย่าได้เห็นแก่นางที่เป็นผู้หญิงแล้วออมมือ ลาลา ตามไป ข้าถูกหลอก รอข้าด้วย ศิษย์พี่ฉินท่านสบายดีไหมไม่ได้เจอกันนานเลย เมื่อกี้มีผู้หญิงผมยาวอยู่ที่นี่ใช่ไหมนางไปไหนแล้ว ทางที่ถูกต้อง เออวิ่งหนีไปทางนี้แล้ว ศิษย์พี่ฉินนางขโมยหยกของข้าไปท่านต้องช่วยข้าเอาคืนมานะ รอข้าก่อนเถอะ เขาช่างโง่เขาข้าพูดอย่างนี้เขาก็เชื่อแล้ว ฮึ อย่าไปสนใจเขารีบเอาหยกกลับคืนมาเถอะ ไม่มีทางให้นางหนีแล้ว คิดว่าหลบเข้าไปในถ้ำแล้วจะหนีรอดหรือ ในความมืดมิดเช่นนี้นางหลบอยู่ที่ไหนกัน ยังวางกับดักไว้ด้วยโชคดีที่ข้ารู้ตัว ยังไงคงต้องเดินชิดผนังไปดีกว่าเด็กสาวคนนี้มีเล่ห์เหลี่ยมมากมายระวังตัวไว้ดีที่สุดฮะ ใครให้เจ้าตามข้ามาที่นี่เป็นเพราะเจ้าเอง อูหยวนเจ้าเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่งยังประมาทแบบนี้อีกดูเจ้าทำหน้าตาวิตกกังวลขนาดนั้น ไม่ต้องห่วงกาวที่ข้าใช้จะหมดฤทธิ์ในหนึ่งหรือสองชั่วยามเจ้าก็ไปได้ โอ้ นี่เจ้าเคยเห็นลวดลายนี้ที่หอหมื่นกระบี่หรือเปล่า นั่นมันลายบัวคราม ข้าเห็นทุกวันแต่ข้าไม่บอกเจ้าหรอกนะ ถ้าเจ้าไม่บอกข้าจะให้ยุงโลหิตพันวิญญาณกัดเจ้าจะคันจนเจ้าทรมานยิ่งกว่าตายเสียอีก เจ้าทำอะไร เจ้ากำลังซ่อนอะไรอยู่ใช่ไหม แปะ ถึงกับใช้ยันตึงร่างเลยเหรอขี้ขลาดไอ้คนเลวยังจะกล้าพูดว่าข้าอีกนะอายุยังน้อยแค่นี้ก็ชำนาญเรื่องหลอกลวงแล้วอายุเจ้าไม่ได้มากกว่าข้าสักเท่าไหร่กล้าพูดยังไงว่าข้าเด็กหรือยันตึงร่างระดับนี้อย่างมากก็อยู่ได้แค่หนึ่งทูบเท่านั้นแหละ เจ้าโดนดีแน่ ปล่อยข้านะมือข้าติดกับกาวของเจ้าอยู่จะปล่อยเจ้าได้อย่างไรเล่าเจ้ายืนอยู่ข้างหน้าข้าก็ช่วยให้อิ่มท้องมันก่อนเถอะบางทีถ้ามันกินอิ่มแล้วอาจจะปล่อยข้าก็ได้ เจ้าเป็นผู้ชายหรือไม่ถึงได้พูดเช่นนี้ทั้งหมดนี้เป็นความผิดเจ้าข้าตายไปก็ไม่ยกโทษให้เจ้า พระเจ้าช่วยข้าด้วย สตรีนี้ช่างยุ่งยากแต่ข้าก็ยังดูอยู่เฉยๆไม่ได้